สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะ ในวันนี้นะคะแอดจะลงให้แค่ EP นี้ EP เดียว ซึ่งชื่อว่ามาแล้วจ้าคลิปสุดท้ายก่อนเที่ยงงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะคะ แนวทางไหนที่แอดลงให้ไม่ทัน จะลงให้ไว้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะ ก็จะปักหมุดไว้ให้หรือเพิ่มเติมมาด้วยนะคะเริ่มเลยนะคะที่แนวทางของมาตัวคราล้านเปอร์เซ็นต์โดยแอดนอหนูรู้เรื่องนะคะซึ่งเจ้านี้เนี่ยก็จะเป็นแนวทางเลขวิ่งนะคะเมื่อที่แล้วนั้นให้มาคือ 1 กับ 0 ค่าที่เลข 0 ใช่ไหมคะ 0 นั้นอยู่ที่หลักหน่วยล่างและหลัก 10 ล่างนั่นเอง ในงวดนี้ให้มาแนวทางวิ่งบนล่างอยู่ที่ 2 กับ 3 นะคะ ให้ชุด 3 ตัวมาเห็นกันไหมคะ ชอบส่วนตัวนะคะก็คือ693 593 592 แล้วก็ 389 นะคะ งวดนี้มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าทางเลขวิ่งอีกหรือเปล่านะคะ มาตัวคราล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ท่านที่รอหรือว่าตามหาลงให้เรียบร้อยนะต่อไปค่ะก็จะเป็นทางของอาจารย์เต๋าซึ่งเป็นแนวทางบนเพิ่มเติมมานะคะสำหรับผู้ที่เราต้องบอกว่าเข้าใช่ไหมเข้าตัวไหนนี่เข้าแนวทางเลขเด่นบน 9 นะคะแล้วก็ได้692 3 ตัวโต๊ดใช่ไหมสำหรับในงวดนี้นะคะให้มาแนวทางเด่นบนที่ 2 นะคะ ให้ 3 ตัวมาก็จะมี 2 2 3 1 2 3 6 2 1 5 2 3 แล้วก็6 2 3 ส่วนชุด 2 ตัวนะคะก็จะมี 2 0 2 1 และ 2 3 แล้วให้การที่ 1 6 ด้วย งวดนี้จะเข้าอีกไหมเราก็ลุ้นกันสำหรับทางล่างนั้นแอดลงให้แล้วนะคะ สามารถที่จะย้อนดูได้เลย ต่อไปนะก็จะเป็นทางของ อาจารย์แซมหรืออาจารย์อ๋อมฐานพัฒน์นะคะสำหรับเจ้านี้เนี่ย แอดได้มา 2 ฉบับเป็นฉบับแบบพิมพ์และฉบับแบบเขียนเลือกเอาที่เราชอบเลยนะคะมาเริ่มที่ฉบับแบบพิมพ์กันก่อนฝั่งซ้ายมือนะคะให้มา 3 ตัวคือ 117 517 317 407 แล้วก็ 307 นั่นเองนะคะส่วนชุด 2 ตัวนะคะก็จะมี 170761 แล้วก็ 87 นั่นเอง เม็ดเดียวคือ 17 กับ 07 นะคะงวดนี้นะ แล้วก็ฉบับที่ 2 ฝั่งขวามือเป็นแนวทางชุดที่เป็นฉบับแบบเขียนชุด 3 ตัวนะคะก็คือ 517 117 317 เม็ดเดียว 17 นะคะ แล้วก็ที่เป็น2ตัวรอง 07 87 และ 61 นะ และเพิ่มเติมมาให้คือ 907 นะคะงวดนี้เราก็ลุ้นกันนะคะว่าอาจารย์แซมจะเข้าหรือเปล่า ต่อที่แนวทางของท่านนี้เลยแนวทางของ พี่หมื่นบุพเพสันนิวาสนะคะสำหรับเจ้านี้แอดได้ลงเลขวิ่งไปแล้วนะคะ เพิ่มเติมมา2ฉบับนะคะ ชุดคู่เน้นคือ 1551 คู่เด่น 1441 แล้วก็คู่ฟันอยู่ที่ 1771 นะ และฉบับที่ 2 นี้นะคะนี่ฉบับนี้นะคะเป็นฉบับสีขาวให้มาเน้นที่ 15เน้นรองลงมาคือ 14 เด่น 17 ฟัน 24 กัน 20 และ 3 ตัวคือ 120 และ 415 นะคะ งวดนี้จะเข้ามาลุ้นกันนะคะ พี่หมื่นเวสนิวาสนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดปิยพงศ์หรือแอดปิยแผนนะ ซึ่งในงวดนี้ให้มาแนวทางเลขเด่นอยู่ที่ 2 กับ 5 นะคะ 2 ตัวและ 3 ตัวให้มาก็จะมี 2 5 2 6 5 6 7 2 5 9 2 5 แล้วก็ 8 2 5 นะคะงวดนี้จะเข้ามาก็ลุ้นกันนะ มาที่แนวทางของท่านนี้ เด็กตากนะคะแอดได้มา 2 ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางที่เป็นชุดเต็มล่างนะคะ ให้มาในงวดนี้ก็จะมี 0 6 1 6 3 6 7 6 5 6 0 1 0 2 0 3 1 2 1 3 3 2 7 2 1 7 1 7 3 1 1 แล้วก็ 33 นะคะ แล้วก็ฉบับที่ 2 ก็จะเป็นชุดเต็มบนให้มานะคะ ก็จะมี 4 9 4 1 4 2 5 9 6 9 1 9 4 0 5 1 6 1 5 2 6 2 5 0 6 0 1 2 1 0 แล้วก็ 11 นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของมาเร็วนะคะสำหรับเจ้านี้ได้มาแบ่งปันอยู่ 2 ฉบับเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งซ้ายมือเป็นชุด 3 ตัว 2 ตัวให้มาคือ 5 6 7 5 6 5 7 และ 6 7 นะคะ แล้วก็ฉบับที่ 2 ฝั่งขวามือก็จะเป็นชุด 2 ตัวนะคะงวดที่แล้วนั้นต้องบอกว่าเข้าแนวทางเลขเด่นล่าง0นะคะ เห็นไหมคะด้านล่างนะคะ ในงวดนี้นะให้เลขเด่นอยู่ที่เลข 6 นะคะ และให้ 2 ตัวมาคือ 66 นะ งวดนี้มาเร็วจะเข้าไหมเราก็ลุ้นกันนะคะ ท่านที่รอหรือว่าตามหาอยู่ลงให้เรียบร้อยนะคะ แนวทางนะจะมีอยู่ประมาณ 40 กว่าแนวทางนะคะสำหรับ EP นี้ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางชุด 3 ตัวนะคะงวดที่แล้วนั้นต้องบอกว่าเข้าไหมแอบดูแป๊บนึงนะคะ นี่ได้ที่เป็น6 2 9 3 ตัวโต๊ดนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาสรุปเลขหลักร้อยอยู่ที่ 2 3 4 5 6 เด่น 2 4 และก็ 5 นะคะ แล้วให้ชุด 3 ตัวมาตามนี้เลยนะคะ ก็จะมี 2 4 6 2 4 7 2 4 8 4 4 6 4 4 7 4 4 8 5 4 6 5 4 7 แล้วก็ 5 4 8 นะคะงวดนี้ใช่ไหมเราก็ลุ้นกันนะคะ บ้านไผ่เมืองพลชุด 3 ตัวนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดฟินิกซ์ซึ่งเป็นฉบับโค้งสุดท้ายนั่งงวดที่แล้วก็เข้าที่เป็นในทางเลขเด่น0ได้วิ่งรูด0ก็รวยกันไปเนาะในงวดนี้ให้มาแนวทางโค้งสุดท้ายรูดที่ 1 นะคะ 2 ตัวให้มาคือ 15 16 และ 17 นะคะงวดนี้จะเข้าไหมเราก็ลุ้นกันต่อที่แนวทางของ ท่านไหนนี่ แอดสุทธิวานะคะ เจ้านี้เนี่ยแอดได้มาเป็นแนวทาง 3 ตัวบนตรงๆ2ฉบับแรกนี้แคปหน้าจอไปนะแอดไม่ได้อ่านให้ฟังนะคะ ก็จะให้เด่นที่หลักร้อยนะคะ ให้เด่นสุดที่หลักร้อยนะคะ เห็นไหม แคปหน้าจอไปนะ อันนี้คือฉบับแรกนะคะ แคปหรือยังคะ ถ้าแคปแล้วก็ไปดูฉบับที่2ต่อไป ฉบับที่2นี้นะคะ ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งซึ่งเป็นสูตรใหม่3ตัวตรงๆนะคะขยายดูให้ดูนะคะ แคปหน้าจอไปนะคะ แนวทางของแอดสุทธิวานะคะ แคปไปหน้างวดนี้มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ ชุด3ตัวนะคะ ซึ่งเด่นหลักร้อยเป็นเลข8นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของอาจารย์นิโมในงวดนี้ให้มาวิ่งรูดที่3กับ8นะคะ ชุดเน้นคือ 38 39 938 รอง 30 31 8 0 8 1 1 3 0 และ 081 นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นทางของแอดสร้างผ้าปังนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางชุด2ตัวนะคะ เป็นแนวทางชุด2ตัว นะ สามารถขึ้นไปบนลงล่างด้วยนะคะ งวดนี้ให้มาตามนี้เลยนะ คือ 99 56 16 96 19 แล้วก็ 59 นะคะ งวดนี้จะเข้าไหมเราก็ลุ้นกันแอสตังพาปังชุด 2 ตัวนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นทางของท่านไหนแอดสุพรรณนะคะ เจ้านี้เนี่ยได้มาแบ่งปันอยู่ 2 ฉบับฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นฉบับที่ชื่อว่าเลขมีที่มาให้มาคือ 983 38 39 แล้วก็ 89 ระวัง 9 กลับหัวด้วยนะคะ แล้วก็แนวทางฉบับที่ 2 ฝั่งขวามือ เป็นฉบับที่ชื่อว่า เลขหลวงตาสร้างวัดนะคะ ก็คือ577 แล้วก็ 29 นะคะ ระวังเป็น 26 นะ งวดนี้จะเข้ามาก็ลุ้นกันนะคะแอดสุพรรณนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดกิจจาในงวดนี้ให้มาเด่นที่ 6 นะ ให้ชุด 2 ตัวและ 3 ตัวมาก็จะมี 25 61 67 66 567 แล้วก็ 967 ระวัง 6 กลับหัวด้วยนะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นทางของแอดกอนเกมโดยแอดธนันนะ ให้มาคือ 130 13 1030 462 46 42 62 นะ ระวัง 6 กลับหัวนะ ต่อที่แนวทางของ พ่อใหญ่เสานะคะ ได้มา 3 ฉบับ ฉบับแรกนี้ก็จะเป็นฉบับเลขกำลังวันนะคะ ตามนี้นะคะ เลขเด่นที่ 8042 ชุด 2 ตัวแคปหน้าจอไปนะ ต่อไปค่ะแนวทางฉบับที่2นะคะ นี่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นแนวทางชุด2ตะบนนะคะ ตรงๆนะคะ ตรงๆนะ แคปหน้าจอไปนะ แล้วก็ในทางล่างนะคะ ฝั่งขวามือนะคะ เป็นแนวทางที่ ตัวเลขเหมือนกันนะคะ บนล่างเนาะ แคปหน้าจอไปนะคะ งวดนี้ท่านที่รอหรือว่าตามหาลงให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นในทางของแอดระเด่นฉบับแบบเขียนนะ ก็แคปหน้าจอไปเช่นกันนะคะ แนวทางเลขเด่นอยู่ด้านบนนะคะ เห็นไหมตรง ตารางเห็นไหมคะ แนวทางบนนะคะให้เด่นที่8กับ9นะคะให้ชุด3ตัวมาตามนี้แล้วก็แนวทางชุด2ตัวแนวทางล่างด้วยนะคะแคปไปนะแคปไปนะคะอาจจะไม่ได้อ่านให้ฟังนะคะ แนวทางระเด่นฉบับแบบเขียนนี้นะคะเพิ่มเติมมาต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของ แอดแก้นะคะซึ่งได้มา2ฉบับฉบับแรกก็จะเป็น run up หรือว่าวิ่งบนนะคะฉบับสีม่วงให้มา วิ่งบนที่5รอง6นะคะแล้วก็ฉบับที่2ฝั่งขวามือก็จะเป็น go run up หรือว่าวิ่งบนฉบับทองให้มาวิ่งที่3รอง9นะคะจะเข้าไหมก็ลุ้นกันท่านที่ชอบเลขวิ่งรูดก็ลองดูต่อที่แนวทางของ ท่านไหนเนาะนี่แอดมัมนะคะเด่นมัมนะคะซึ่ง งวดที่แล้วนะคะเจ้านี้ก็เข้าเลข6กับเลข9ใช่ไหมคะ สำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางก็ให้เด่นที่1กับ6นะคะเจ้านี้เนี่ยสามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะแต่ส่วนใหญ่จะเข้าแนวทางบนต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทาง ของเซียนท่าทรายนะคะสำหรับงวดที่แล้วก็เข้าแนวทางที่เป็นเลขเด่น2นะคะ2นั้นอยู่ที่หลักหน่วยบนในงวดนี้ให้เด่นบนอยู่ที่3รอง2นั่นเองนะคะจะเข้าหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันเซียนท่าทรายนะมาที่แนวทางของท่านนี้เลยนะคะ อาจารย์สมยศนะหรือถนนแสงบานาตราดนะถ้าใครนะคะที่ตัด26นะก็จะได้ ตัวกลับบนนะคะในงวดนี้ให้มาชุด3ตัวและ2ตัวเหมือนเดิมก็จะมี703 530 793 3002แล้วก็90นะ EP นี้เนี่ยต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะมีแนวทางเยอะนะคะแอบจะไปเร็วนะ แคปหน้าจอไปนะคะเจ้านี้งวดนี้จะเข้า หรือเปล่าเราก็ลุ้นกันแล้วระวังนะคะก็อย่าลืมตัด2ตัวด้วยต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดคมสันนะคะสำหรับเจ้านี้ได้มาแบ่งปันเป็นแนวทางฉบับแบบพิมพ์นะคะในงวดนี้ให้เด่นบนที่8กับ4ระวัง8 4มาด้วยกันนะคะ3ตัวก็จะมี384 784 684แล้วก็984นะงวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้าไหมก็ลุ้นกันนะคะแอดคมสันมาที่แนวทางของอาจารย์นำโชคนะคะในงวดที่ให้มาคือ394 39 34แล้วก็94ระวังเป็น64ระวังเป็น364ด้วยต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของคุณหญิงงามใจในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นที่6ระวังเบิ้ล6นะคะ5ชุด2ตัวและ3ตัวมาก็จะมี63 65 53 68 58 38 865 365 863แล้วก็385นะเม็ดเดียวคือ65นะคะแล้วก็3ตัวคือ365และ665นะมาที่แนวทางของ แอดเพนนะคะซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่น10หน่วยบนนะคะที่แล้วก็เข้าที่เลข2นะคะ2อยู่ที่หลักหน่วยบนในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่น10หน่วยบนที่0 1 2 3นะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหม ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของท่านนี้แอดวุฒนะซึ่งเป็นแนวทางล่างนะงวดที่แล้วก็เข้าที่แนวทาง เข้าไหมต้องบอกว่า ให้แนวทางล่างแหละแต่ว่าไปขึ้นบนนะคะถ้าใครกันไว้ก็จะได้นะคะสำหรับในงวดนี้ก็ให้มาแนวทางเด่นล่างอยู่ที่4กับ8นะคะ ชุด2ตัวล่างเน้นที่58กับ38รอง98 47นะคะแล้วก็ให้กันที่57 59และ28นะคะ ต่อที่แนวทางของ แอปแพนปารวยนะคะได้มาแบบปันอยู่2ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางชุด3ตัวบนตรงแล้วก็2ตัวด้วยนะคะเลขเด่นที่0กับ8นะให้มาก็จะมี068 018 68และก็18นะคะแล้วก็ฉบับที่2ก็จะเป็นแนวทาง2ตัวล่างตรงนะคะเด่นที่4รอง5นะ2ตัวล่างก็ให้เน้นที่47กับ48รอง5758นะคะมาที่แนวทางของยายตุ้มนะได้มา2ฉบับฉบับแรกนี้นะคะก็จะเป็นแนวทาง ชุดเต็มงวดนี้เด่นแนวทางบนที่7กับ5นะคะให้3ตัวและ2ตัวมาเน้นที่375 397 75แล้วก็97นะคะส่วนแนวทางล่างนั้นให้เด่นที่8กับ5 2ตัวเน้นที่85กับ05นะคะ ต่อไปนะคะฉบับที่2ก็จะเป็นแนวทางฉบับวินบูเสือนอนให้มาคือ83 93 03 84 94 04 85 95และ05เน้นที่85กับ05นะคะจะเข้าหรือเปล่าก็ลุ้นกันนะคะยายตุ้มนะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะได้มาอยู่2ฉบับฉบับแรกฝั่งซ้ายมือเป็นแนวทางฉบับแบบเขียนนะคะตามนี้เลยนะให้มาก็จะมี3 8 0 6 8 3 6 5 6 6 5 9 961 แล้วก็563อันนี้ชุด3ตัวนะก็ ชุด2ตัวก็ดูเอานะคะแล้วก็ฝั่งขวามือเป็นฉบับแบบพิมพ์นะคะให้มาตามนี้เลยนะคะก็จะมี20 23 50 80 58แล้วก็76นะคะ แคปหน้าจอไปนะผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะเจ้านี้เนี่ยไม่ได้ลงเดินทางมาหลายงวดนะคะงวดนี้จะเข้ามาเราก็ลุ้นกันนะมาที่แนวทางของท่านนี้เลย แนวทางของ อาจารย์เต่านะคะให้มาคือ951 95 91แล้วก็51นั่นเองนะคะระวังเป็น65ระวังนะคะระวังเป็น651ด้วยต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดเบนุ่นหรือแอดแว่นะคะในงวดนี้ให้มาแนวทางเม็ดเดียวคือ23นะคะชุด2ตัวและ3ตัวก็จะมี5 2 3 5 3 6 6 2 3 2 6 2 8 2 9 3 6 3 8 3 9นะคะชุดเน้นคือ25กับ35แล้วให้รูดอยู่ที่2รอง3นะคะงวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้ามาเราก็ลุ้นกันนะคะในทางของ แอดแวร์หรือแอดเบนนุ่นนะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางเพิ่มเติมของมาไวไปไวนะคะซึ่งเป็นแนวทางชุด2ตัวและก็3ตัวบนนะนี่แคปหน้าจอไปนะ สำหรับเจ้านี้แอดได้ลงให้ไปแล้วนะคะ ชุดแรกนะคะ ปกติแล้วก็จะลงให้ชุดเดียวใช่ไหมแต่ว่าในงวดนี้เพิ่มเติมมาเป็นชุด2ตัวและ3ตัวบนนะคะย้ำนะว่าเป็นแนวทางบนนะคะ แคปไปนะคะมาไวไปไวน้องนี้จะเข้าไหมเราก็มาลุ้นกันนะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหน อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ซึ่งเป็นชุด2ตัวนะคะให้มาคือ 5 6 0 4 9 7 แล้วก็09นะคะจะเข้าไหมก็ลุ้นกันมาที่แนวทางของเจ๊น้อยเพิ่มเติมมาเป็นแนวทางบนเท่านั้นคือ74นะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ ศรีสะเกษกันเองนะเจ้านี้เนี่ยแอดได้ลงไปให้ประมาณ3ฉบับแล้วฉบับนี้เป็นชุดเต็มบนล่างแคปหน้าจอไปเหมือนกันนะคะแอดก็จะไม่ได้อ่านให้ฟังเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะ นานไปนะคะตอนนี้ก็กี่นาทีแล้ว ตอนนี้ก็16นาทีแล้วเนาะ <laughs> แคปไปแคปไปนะคะแคปไป ท่านที่ตามเจ้านี้อยู่แคปไปนะคะแล้วก็ลุ้นกันว่าจะเข้าไหมมาที่แนวทางของแอดบิวนะได้มา2ฉบับฝั่งซ้ายมือนะคะก็จะเป็นแนวทางครบ3ตัว2ตัวนะคะ ให้มาตามนี้เลยนะคะให้มาตามนี้นะคะแนวทางเลขชน2สูตรที่24670เลขดับคือ2กับ6เหลือชุดเดียวคือ470นะคะ ก็จับ2ตัวและ3ตัวไปเลยนะคะ ฉบับที่2ฝั่งขวามือนะคะก็จะเป็นชุดสรุปก็บอกว่าสรุปบนนะอยู่ที่7เม็ดเดียวคือ0 7 4 7 4 4 7นะคะแล้วก็ในทางล่างสรุปที่เด่นที่เลข5นะคะ ส่วนล่างคือ52นะคะจะเข้ามาก็ลุ้นกับแอดบิวนะมาที่แนวทางของแอดเบงพิงนะคะเจ้านี้หน่วยบนนะเด็กเด่นมาคือ3 4 5 6 7 8 0 1นะคะเพิ่มเติมมานะ ต่อไปค่ะแนวทางของอาจารย์วิกนะคะในงวดนี้ให้มา ก็จะมี1 4 8 1 4 1 8แล้วก็48ชอบที่49นะคะระวังเลข6ระวังอาจจะเป็น46นะมาที่แนวทางของแอดแดงแม่ซ้ายเพิ่มเติมมาก็จะเป็นทางเลขวิ่งตัวเดียวนะ เลขวิ่งตัวเดียวเสียวๆนะก็สามารถมาล่างได้ด้วยนะคะ เขาบอกว่า วิ่งที่เลข4ตัวเดียวนะคะ4จะมาไหมเราก็ลุ้นกันนะคะย้ำนะคะว่าสามารถมา ล่างได้นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์กบ้านไร่เพิ่มเติมมาเป็นชุดพิเศษนะคะตามนี้เลยนะคะก็จะมี30 40 60 56 260 360 460 560 18 38 48แล้วก็84ค่ะเจ้านี้เนี่ยสามารถสลับกันได้นะคะแล้วก็เจ้านี้ลงให้ชุดเต็มไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแม่น้องแชมป์ในงวดนี้ให้มาแนวทางชุด2ตัวคือ58 57 56 67 69 78นะแล้วก็ ชุด3ตัวนะคะก็จะมี569 856แล้วก็678นะคะจะเข้ามาก็ลุ้นกันนะ แล้วเรามาปิดท้ายที่แนวทางของเฮียอานะคะ ในงวดนี้ให้มาชุด 3 ตัวและ 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี 6 4 5 7 2 9 6 5 7 9 2 4 9 2 แล้วก็ 69 นะคะ งวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้าไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ แอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรูปภาพและเป็นคลิปเป็น EP นะคะรวมทั้งสิ้นประมาณ 40 กว่าแนวทางนะคะสำหรับแนวทางไหนที่แอดลงให้ไม่ทันนะจะลงให้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะก็คือคลิปสุดท้ายก่อนเที่ยงนั่นเองนะคะค่ะสำหรับแนวทางทุกแนวทางแอดนำมาเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะแล้วท่านใดที่ดูแล้วชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย วันนี้ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้รวยๆกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ